สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับเราช่องพลายทองเงินนะครับผมบรรยากาศยามเช้าๆนะครับผม ที่หมู่บ้านยี่สิบหลังนะครับผม นี่ก็มีพัสดุส่งมาให้นะครับผม ของผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมนี่ส่งมาให้ครับผม อ่าห่อมาอย่างดีเลยนะครับผม กันฝนเปียกอย่างดีครับผมนี่ต้องมีอะไรสำคัญแน่นอนครับผม เดี๋ยวก็ เราจะมาลุ้นด้วยกันนะครับวันนี้ก็จะเปิดกล่องคนเดียวนะครับผมเพราะว่า เด็กไปเรียนหนังสือกันแล้วนะครับผมเปิดเทอมวันนี้วันแรกนะครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าข้างในจะมีอะไรเนาะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาลุ้นของฝากจากผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
อะไรเนาะอีกข้างในเนาะ
อ่า วันนี้เด็กๆก็ไปโรงเรียนแล้วคุณพ่อก็ลุ้นอยู่คนเดียวนะคะ
โอ้ต้องสำคัญแน่นอนเลยครับผมอย่างนี้ นี่ ของสำคัญแน่นอนเลย เอกสารอะไรหรือเปล่าเนาะนี่ เป็นไฟซี อ่า
มาลุ้นด้วยกันนะคะโอ้
ครับหอมิดชิดนะครับหอมิดชิดแล้วก็ ดีมากครับ ช่วงนี้ก็ฝนก็เริ่มตกบ่อยครับผม ตกบ่อยมากเลยครับโอ้ฝืนยากเนาะ ฝืนไปมามันจะขาดหัว <laughs> อ๋อ รุ่นอะไรอยู่ข้างใน เอฟ ซี เนาะนี่รุ่นครับผม โอ้ รุ่นแล้วรุ่นอีกครับ
อ่ะ
โอ้ครับนี่มีมีหลายชั้นครับ ชั้นหนึ่งอีกครับผมนี่ <laughs> อีกชั้นหนึ่งอีก
เอาลุ้นชั้นที่สามต่อนะคะ
ครับ อืม เอา โอ้มี มีหลายมีหลายหลายซองครับผมนี่มีหลายซองครับ วันนี้ ซองนี้ท่านเขียนว่า ส่งคะแนนซองนี้ให้กับแม่ควานเดือนสำหรับ ซื้อชุดใหม่ของแม่เดือนนะครับนี่หนึ่งพันคะแนนครับผม
โอ้
ครับ
ขอบพระคุณค่ะก็ให้แม่ควานด้วยนะคะ
ครับ ให้แม่ควานซื้อชุดใหม่ของแม่เดือนนะครับผมนี่หนึ่งพันคะแนนนะครับผม อ่า
ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีมากๆนะคะ
วันนี้ก็ท่านบอกว่า ส่งคะแนนให้แม่พังกำไรไว้สร้างบ้านคะแนนใหม่ สามพัน คะแนนครับผมวันนี้ครับผมเพิ่มอีก เพิ่มอีก สามพัน รวมทั้งหมดเป็น สี่พัน คะแนนนะครับผมของท่านนะครับผม งวดที่แล้วก็
โอ้
ส่งให้ หนึ่งพัน คะแนนงวดนี้ก็เพิ่มไปอีก สามพัน คะแนนรวมทั้งหมดเป็น สี่พัน คะแนนนะครับผม
ค่ะ โอ้ ค่ะ ขอ
ครับ
สาธุบุญกับท่านด้วยนะคะ
ครับผม
ที่รักและเอ็นดูครอบครัวชาวช้างนะคะ
วันนี้ท่านบอกว่า ให้ นำคะแนนนะครับผม ไว้สร้างเสาบ้านให้พ่อพลายชัยมงคลและพลายน้ำแตง จำนวน สี่พัน คะแนนนะครับผม ดื่มส่งมาวันที่สอง สามพัน คะแนนรวมทั้งหมดเป็น เจ็ดพัน คะแนนนะครับผมชุด ที่แล้วเราก็เอาไปให้ อ่าช่องพลาย ชัยมงคลก็น้ำแตง สามพัน งวดนี้มาอีก สี่พัน เป็น เจ็ดพัน คะแนนนะครับผม
โอ้ ค่ะ
ครับผม
สาธุ สาธุค่ะ
แล้วก็ อนุโมทนาสาธุบุญกับท่านด้วยนะครับผมอ่า เดี๋ยวเราก็จะ นำซองนี้ไป ให้กับ แม่พังกำไรแล้วก็ พลายชัยมงคลนะครับผม ส่วนเชือกนี้ก็ให้แม่ควานเดือนนะครับผมหนึ่งพันคะแนนนะครับผม
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
อ่า เดี๋ยวเราก็จะเป็นสะพานบุญให้กับ ผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
ค่ะ
ครับผม อ่าตอนนี้เราก็มาอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับผม เพื่อจะมอบคะแนน จากผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมเพื่อ จะช่วยสร้างบ้านให้กับ ชัยมงคลแล้วก็ พลายน้ำแตงครับผม ก็ควานก็เอาช้างมา รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลครับผม แล้วให้ อ่าเรียนดีฝากคะแนนมาให้
อ๋อ
สี่พันคะแนนครับผม
สี่พันคะแนน
ครับ
สี่พันใช่ไหมนี่
ครับคุณให้ผมเอาซื้อคน
เออสี่พัน บ่ให้ออกสื่อ
ครับเป็นมาปืนแบบนี้จะดี
อ๋ออ๋อครับต้องต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีก็แล้วกันเนาะเอาอย่างนี้เนาะครับจะเป็นใครก็ช่างขอให้บุญบารมี
ครับผม
ของท่านน่ะให้ยิ่งใหญ่นะครับยิ่งใหญ่เหมือนช้างนะครับทำการทำงานก็ให้ประสบความสำเร็จทุกท่านทุกอย่างที่ท่านความสุขทุกอย่างที่ท่านปรารถนาขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับขอบคุณมากครับ
ครับแล้วอาการเป็นไงคุณใกล้จะได้ออกยัง
อาการ หมอให้ออกโรงพยาบาลแล้ว
อ๋อเหลือ
ก็ดูวันนี้ก็คอย ดูตัวเล็กตัดแผลก่อน
อ๋อ
น่าจะออกพรุ่งนี้ครับ
ออกไปพร้อมกันสองเชือกเลย
ที่จริงจะไม่ไม่ใช่ตอนนั้นจะให้อยู่ก่อนเพราะเพราะการตัดเนี่ยเราจะดูผลข้างเคียงสักวันสองวันแล้วจะค่อยเชือกเล็กค่อยออกตามถอย
อ๋อ
ก็ประมาณวันสองวันตัวเล็กก็คงออก นี่เชือกใหญ่ที่จริงหมอให้ออกแต่หลายวันแล้วแต่เรารอดูตัดแผลเชือกนี้ก่อน
เราก็
นะถึงจะเอาออก
นำแตงอ้วนแทมคนกลับบ้านก่อน
ให้หมอกลับบ้าน
เดี๋ยวค่อยมาเอาอะไรแคมคนน้อยกลับบ้านทีหลังใช่ไหม
ครับต้องรอให้หมอดูอาการสักวันสองวัน
ครับผมก็ขอให้หายเร็วเนาะทั้งสองเชือกครับผมเดี๋ยวเราก็ นำคะแนนไปให้อีกแม่พังกำไรอีกครับผมอีกเชือกหนึ่งนะครับผม
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณสายบุญด้วยนะครับ ขอบคุณควานเลนด้วย
ครับผม
นะครับ ทางครอบครัวเดี๋ยว ความ ความฝันก็รอดูรอดูวันนี้นะครับ
ก็จะเป็นจริงแล้ว อ๋อวันนี้โอ้สาธุขอให้เป็นจริงครับ
ก็ ก็ดูรอดูวันนี้คือเขาจะคุยกันวันนี้ไม่รู้จะสรุปยังไงเราอย่าเพิ่ง
ครับผม ครับผม
อย่าเพิ่งตั้งใจไว้สูงเพราะมันมันเป็นของสมบัติของเขาเนาะ
ครับ ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บ้านของแม่พังกำไรนะครับผมเพื่อ มามอบคะแนนให้กับ ควานศิลป์นะครับผมก็ เป็นของผู้ใหญ่ใจดีนะครับผม ฝากมาให้ครับผม สามพันคะแนนนะครับผม
ครับก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ
ตอนนี้พังไม่กำไรไล่ ไล่จะเสร็จหรือยังบ้านของพังกำไรยังขาดอะไร
ก็ ยังขาดค่าสันไทยอยู่ครับกับค่าช่างนะครับ
อ๋อค่าสายค่าช่างอยู่นะครับผม
ค่ะ
ครับ
เวลาไม่พังกำไรฝนตกก็ไปหลบอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
อยู่ตรงนี้แหละครับนี่
นี่หลบอยู่ตรงนี้ครับ เอฟ ซี ครับนี่
เราอยู่ข้างข้างใต้นี่แหละครับ อยู่กับน้องวัวนี่ครับ
ทางใต้นี้
โอ
น้องก็
้
นิสัยดีเนาะ
ครับ
ไม่ไม่รู้จักเล่นอะไรเลยครับดูครับนี่
ไม่ไม่ครับไม่เล่นครับ
โอ้นี่ที่นอนเวลาฝนตกมาไม่พังกำไรจะนอนตรงนี้นะครับดูครับ
ถ้าวันไหนฝนตกตอนกลางคืนนะครับ ก็เอามาผูกอยู่ที่นี่แหละครับ นอนอยู่ที่นี่ครับ
โอ้นอนมีอะไรก็มาเล่นมีคอมอะไรก็มาเล่น
ไม่เล่นครับ
โอ้สุดยอดเลยครับผม
ใจดีมากเลยแม่กำไลนะคะ
ว่าอยู่กับน้องวัวได้สบายนะครับ
อยู่น้องน้องวัวใกล้กันโอ้โหสุดยอด
น้องวัวนอนอยู่ข้างๆครับแม่กำไรก็นอนอยู่อยู่ตรงนี้แหละครับ
สุดยอดเลยครับสุดยอดเลย
โอ้
ครับ
เป็นฟังกำไร
เพราะว่า
ก็
ตอนแรกนึกว่าจะจะไม่กล้านอนนะครับ ก็เอามาลองดูก็กล้านอนนะครับ
โอ้ เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยครับเป็นวางเชือกนี่ครับนี่ มุนนี่พี่ครับพี่น้องครับเป็นวางเชือกนี่
ยังเรียนมาแล้วพอดีครับ
เรียนวัดเสานี่พังหมดครับนะเป็นเชือกอื่นครับแต่ว่า
แต่แต่เสานี่กับพ่ถูนะครับไปถูถูเสาปุ่นกัน
โอ้
อ๋อ
ถูนิดๆหน่อยๆกับเสาถูนะครับ
โอ้ไฟกันหน่อยคนหูเนาะ
ครับ
แต่คนหูนี่
การผูกอยู่นี่กันเวลาฝนตกมากันถอยดาเขามาเลยครับ
ใจ
โอ้แดดเข้ามายันยันฝนเปียก
ไม่ต้องกลัวเขา ครับ
อ๋อ
ใจดีเหมือนพ่อใหญ่เลย แม่กำไลค่ะ
ครับ
โอ้ดิ
นี่มาหลบฝนใต้ถุนบ้านได้ด้วย
อันนี้ก็ขึ้นมาบ้านว่าจะขึ้นให้เลี้ยวก็ฝนมาก่อนนะครับผมว่าขึ้นมาทันแล้ว
อ่า ดูบ้านของแม่กำไลนะคะ
ครับใกล้จะเสร็จแล้วเนาะเหลือค่าสันไฟกับค่าช่างนะครับผม
ครับ
เอฟ ซี ท่านใดที่อยากจะช่วยน้องช้างก็หลบเด่นหลบฝนก็ติดต่อมาหาที่ช่องแม่พังกำไรแฟมิลี่เลยเนาะ
ครับ
ครับผม
ค่ะ
หรืออุดหนุนผลไม้ออนไลน์กันได้เนาะ ก็จะไลฟ์ช่วงบ่ายโมงบ่
ไลฟ์ไลฟ์ช่วงบ่ายโมงครับ
อ่าบ่ายโมงครับผม
เพราะว่า ไลฟ์ไลฟ์ช่วงบ่ายโมงครับ
ครับ
ค่ะ ก็ต้องขอบพระคุณค่ะ
ก็ฝาก
ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
ครับ ที่ส่งคะแนนมาให้ แม่ควานทำชุดใหม่แล้วก็ให้กับ ควานศิลป์ช่องแม่พังกำไรแล้วก็ช่องชัยมงคลน้ำแตงนะครับผมก็สาธุบุญกับท่านด้วยนะครับผม
อา
ครับก็
ครับก็ขอขอบคุณนะครับ ทางผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม รับชมกันเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกริ่งในช่องพลังแม่กำไรแฟมิลี่วะ
ครับ
แล้วก็ช่องช่องพลายถึงกันด้วยนะครับผมจากคลิปนี้ก็ขอกล่าวว่าสวัสดีครับขอบคุณครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย